ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดไปหมด เหมือนเดินยังไงก็ไม่พ้น อย่าเพิ่งคิดว่าคุณกำลังดวงตก บางทีคุณอาจกำลังอยู่หน้าประตูของการเปลี่ยนชีวิตก็ได้ ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องของคนธรรมดามากๆ ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีเส้นสาย แต่เขาเจอช่วงที่ชีวิตติดจนแทบหายใจไม่ออก เขาบอกผมว่าช่วงนั้นมันไม่ได้พังจากเรื่องเดียว แต่มันมาพร้อมกันหลายเรื่องจนตั้งตัวไม่ทัน งานที่ทำอยู่เริ่มไม่มั่นคง เงินที่เคยพอใช้เริ่มฝืด คนในบ้านก็เริ่มเจ็บป่วย ใจเขาเลยถามตัวเองทุกคืนว่า เราทำอะไรผิดขนาดนั้นเลยเหรอ เขาไม่ได้เกลียดชีวิตนะ แต่เขาเหนื่อย เหนื่อยแบบที่ตื่นมาก็หนักแล้ว และยิ่งพยายามให้ดี ชีวิตเหมือนตึงกว่าเดิม บางคนฟังมาถึงตรงนี้จะคิดว่า อ๋อ ดวงตกแน่ๆ แต่ผมอยากให้คุณลองฟังต่ออีกนิด ในทางธรรม พระท่านสอนกันว่า ก่อนบุญจะให้ผล ใจเรามักจะถูกทดสอบก่อนเสมอ ไม่ใช่ทดสอบว่าเราเก่งแค่ไหน แต่ทดสอบว่าเรายังยืนอยู่ได้ไหม ในวันที่ทุกอย่างไม่เป็นใจ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าพอทำบุญแล้วชีวิตต้องดีขึ้นทันที แต่ความจริงคือ บุญมักจะจัดระเบียบชีวิตก่อน จัดระเบียบด้วยอะไร บางครั้งก็ด้วยด่าน ด้วยอุปสรรค ด้วยความเหนื่อย เพราะถ้าชีวิตยังไม่ถูกจัดให้เข้าที่ สิ่งดีๆเข้ามาก็อยู่กับเราไม่ได้ ผมขอพูดแบบตรงๆนะ คนที่ชีวิตไม่เปลี่ยนอะไรเลย มักไม่เจอด่านหนัก แต่คนที่กำลังจะเปลี่ยนระดับ ชีวิตจะเริ่มอึดอัดอย่างมีความหมาย ด่านไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อบอกว่าคุณแพ้ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อถามคุณว่า ยังอยากเดินต่อไหม แม้วันนี้จะเหนื่อยกว่าที่คิด ถ้าช่วงนี้ใจคุณหนัก อย่าเพิ่งรีบโทษดวง บางทีบุญเก่าอาจกำลังจัดของเก่าออกจากชีวิตคุณอยู่เงียบๆ อย่าเพิ่งท้อกับด่านวันนี้ เพราะด่านนี้อาจเป็นประตูของวันพรุ่งนี้ และคุณอาจกำลังเข้าใกล้คำตอบมากกว่าที่คุณคิด ผมไม่ได้บอกว่าด่านคือเรื่องดีนะ ด่านมันเหนื่อยจริง มันเจ็บจริง แต่มันมีความหมาย คำถามคือ คุณจะถอยเพราะด่าน หรือจะเดินต่อเพราะรู้ว่ามันกำลังพาคุณไปอีกระดับ คืนนี้ก่อนนอน ถ้าคุณยังเหนื่อยอยู่ ขอให้คุณพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันยังไม่แพ้ ฉันแค่กำลังผ่านด่าน มีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิต ที่หลายคนเข้าใจผิดที่สุด คือช่วงที่บุญกำลังจะให้ผล แต่ชีวิตกลับดูแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงนั้น ผมอยากให้คุณฟังตรงนี้ให้ดี เพราะสิ่งที่คุณกำลังเจออาจไม่ใช่สัญญาณร้าย แต่อาจเป็นสัญญาณว่า ชีวิตกำลังจัดคุณใหม่ทั้งระบบ ผมเคยฟังเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเล่าว่า ก่อนที่ชีวิตจะดีขึ้น มันเหมือนทุกอย่างพังพร้อมกัน งานที่เคยมั่นคง อยู่ดีๆ ก็ถูกลดบทบาท เงินที่เคยเก็บไว้ เริ่มต้องเอาออกมาใช้ คนรอบตัวบางคนเริ่มหายไปจากชีวิต โดยไม่มีคำอธิบาย เธอไม่ได้โกรธใคร แต่เธอสับสน สับสนว่า ถ้าเราทำดีแล้วทำไมชีวิตถึงดูแย่ลง คำถามนี้เป็นคำถามของคนที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิต แต่ยังไม่รู้ตัว ในทางธรรม บุญไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ชีวิตเราดูดีในสายตาคนอื่น บุญมีหน้าที่ทำให้ชีวิตเราถูกต้องในระยะยาว หลายครั้งสิ่งที่ต้องหายไปก่อน คือสิ่งที่ถ่วงเรา แม้มันจะดูมั่นคง แต่ถ้ามันไม่พาเราไปไกล บุญจะเริ่มขยับมันออก ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้สิ่งใหม่ที่เหมาะกว่าเข้ามาได้ ช่วงที่บุญกำลังเปิดทาง ชีวิตมักจะรู้สึกว่าง ว่างจากคน ว่างจากความมั่นใจเดิม ว่างจากสิ่งที่เคยพึ่งพา และตรงนี้แหละที่หลายคนกลัว เพราะความว่างทำให้เราต้องอยู่กับตัวเองจริง ๆ แต่ถ้าคุณไม่หนีช่วงนี้ ชีวิตจะเริ่มเติมสิ่งที่เหมาะกับคุณมากกว่าเดิมเข้ามาแทนที่ของเก่า ช่วงที่บุญกำลังจะให้ผล ชีวิตมักดูแย่ลงก่อน ไม่ใช่เพราะคุณถอย แต่เพราะชีวิตกำลังเคลียร์ทางให้คุณไปไกลกว่าเดิม บุญไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ชีวิตดูดีในสายตาคนอื่น แต่มีหน้าที่ทำให้ชีวิตถูกต้องในเส้นทางระยะยาว สิ่งที่หายไปก่อน มักไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด แต่มักเป็นสิ่งที่ถ่วง แม้มันจะดูมั่นคงก็ตาม ความว่างที่คุณกำลังกลัว อาจไม่ใช่สัญญาณร้าย แต่มันคือพื้นที่ที่ชีวิตกำลังจะใส่สิ่งใหม่ลงมา บางครั้งชีวิตไม่ได้เอาอะไรไปจากคุณ แต่กำลังเอาของที่ไม่พาคุณไปไหน ออกไปเงียบๆ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหมือนเหลือแค่ตัวเอง อย่าเพิ่งกลัว เพราะนี่คือช่วงที่ชีวิตกำลังจัดคุณให้เข้าที่เข้าทาง ลองมองความว่างตรงหน้าให้ดี มันอาจไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มของชีวิตที่เบากว่าเดิม ถ้าคุณยังยืนอยู่ตรงนี้ แปลว่าคุณกำลังผ่านช่วงสำคัญ โดยที่ชีวิตยังไม่ปล่อยมือคุณ
หลายคนเข้าใจผิดมาก คิดว่ากรรมเก่าคือสิ่งที่มาทำร้ายชีวิต แต่ในความจริง กรรมเก่ามักโผล่มาในช่วงที่ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนทางสำคัญ ถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตถึงวนอยู่กับปัญหาเดิมๆ ฟังตรงนี้ให้ดี เพราะสิ่งที่คุณกำลังเจออาจไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นบทเรียนที่ยังไม่ถูกฟังจนจบ ผมเคยเจอผู้ชายคนหนึ่ง เขาเล่าว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนงานกี่ครั้ง สุดท้ายก็เจอปัญหาแบบเดิม ทำงานก็เหนื่อย แต่ไม่ก้าวหน้า เจอคนแบบเดิม สถานการณ์แบบเดิม จนเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือเรามีกรรมอะไรติดตัวมา ทั้งที่ก็ไม่ได้โกงใคร ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ชีวิตเหมือนวนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนสักที คำถามนี้เป็นคำถามของคนที่เริ่มมองเห็นความจริง แต่ยังไม่รู้ว่าความจริงนั้นกำลังจะพาเขาไปทางไหน ในทางธรรม กรรมไม่ได้มีหน้าที่ลงโทษใคร กรรมมีหน้าที่สะท้อนสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจในใจตัวเอง ถ้าใจเรายังใช้มุมมองเดิม กรรมก็จะเปลี่ยนฉากให้เราเจอเรื่องเดิมในรูปแบบใหม่ ไม่ใช่เพราะกรรมแรง แต่เพราะใจเรายังเดินเส้นเดิมโดยไม่รู้ตัว ชีวิตเลยต้องจัดเหตุการณ์ซ้ำๆ เพื่อให้เราหยุดแล้วหันกลับมาดูใจตัวเองจริงๆสักครั้ง วันที่คุณเริ่มเข้าใจว่า กรรมไม่ได้มาขวาง แต่มาเตือน คุณจะหยุดโทษดวง หยุดโทษคนอื่น แล้วเริ่มถามใจตัวเองว่า เรากำลังเรียนรู้สิ่งที่ชีวิตสอนหรือยัง หลายคนผ่านด่านชีวิตได้ ไม่ใช่เพราะดวงดีขึ้น แต่เพราะมุมมองเขาลึกขึ้นกว่าเดิม คืนนี้ถ้าคุณยังคิดถึงปัญหาเดิมๆ ที่วนกลับมาในชีวิตคุณ ลองถามใจตัวเองเบาๆว่า ชีวิตกำลังสอนอะไรเราอยู่ บางทีคำตอบนั้นอาจเป็นกุญแจที่ทำให้คุณไม่ต้องเจอด่านเดิมอีกต่อไป
มีบุญอยู่แบบหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยนับ ทั้งที่มันแรงมาก และส่งผลกับชีวิตโดยตรง บุญนั้นไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องเข้าวัด ไม่ต้องมีพิธีอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าทำได้ ชีวิตจะเริ่มคลี่คลาย โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ผมเคยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเล่าว่าชีวิตเธอติดมานานมาก งานก็ไม่ก้าวหน้า เงินก็หมุนตลอด ทำอะไรก็เหมือนมีอะไรมาขวาง จนวันหนึ่ง เธอจำเป็นต้องกลับไปอยู่บ้านเพื่อดูแลพ่อที่ป่วย ช่วงนั้นเธอไม่ได้สวดมนต์มากขึ้น ไม่ได้ไปทำบุญที่ไหน แค่ดูแลพ่อ พูดดีกับพ่อ อดทนกับอารมณ์ที่เหนื่อยของตัวเอง ผ่านไปไม่นาน งานเริ่มมีทางเลือกใหม่ คนที่เคยหายไปกลับติดต่อมาเอง และปัญหาหลายอย่างค่อยๆคคลายลงแบบไม่ทันตั้งตัว ในทางธรรม พ่อแม่ถูกเรียกว่า พระอรหันต์ของลูก ไม่ใช่เพราะท่านสมบูรณ์แบบ แต่เพราะท่านคือจุดเริ่มต้นของชีวิตเรา
หลายคนทำบุญเก่ง แต่ใจแข็งกับพ่อแม่ พูดแรง พูดห้วน หรือมองว่าท่านเป็นภาระ โดยไม่รู้เลยว่าคำพูดหนึ่งคำ การวางใจหนึ่งครั้ง มีผลกับชีวิตเรามากกว่าที่คิด วันที่คุณเริ่มอ่อนกับพ่อแม่ ไม่เถียง ไม่กระแทก ไม่ประชด ใจคุณจะเริ่มอ่อนกับโลกทั้งใบ และทันทีที่ใจอ่อน ด่านหลายอย่างจะไม่แข็งเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะดวงเปลี่ยน แต่เพราะแรงต้านในใจของคุณเบาลงแล้ว บุญที่แรงที่สุดในชีวิต ไม่ใช่บุญที่คุณทำในวัด แต่คือบุญที่คุณทำกับพ่อแม่ ในวันที่ไม่ใครเห็น พ่อแม่อาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่ท่านคือจุดเริ่มต้นของชีวิตคุณ และชีวิตจะไม่ไหล ถ้าใจคุณยังแข็งกับจุดเริ่มต้นนี้คำพูดหนึ่งคำกับพ่อแม่ อาจแรงกว่าบุญที่คุณทำมาทั้งปี ถ้ามันมาจากใจที่ไม่อ่อนโยน วันที่คุณเริ่มอ่อนกับพ่อแม่ ด่านในชีวิตจะเริ่มอ่อนกับคุณเช่นกัน หลายคนชีวิตติด ไม่ใช่เพราะดวงไม่ดี แต่เพราะใจยังแข็งกับคนที่ให้ชีวิตมา ถ้าคุณอยากให้ชีวิตเบาลง ลองเริ่มจากการวางใจให้เบาลงกับพ่อแม่ก่อน คืนนี้ถ้าคุณยังมีพ่อแม่อยู่ แค่คำพูดดีๆ แค่การฟังโดยไม่เถียง แค่การวางใจให้อ่อนลงนิดเดียว อาจเป็นบุญก้อนใหญ่ที่ชีวิตคุณกำลังรออยู่เงียบๆ
หลายคนกลัวคำว่าเจ้ากรรมนายเวร กลัวว่าจะถูกเล่นงาน กลัวว่าจะถูกตามทวง กลัวว่าชีวิตจะไม่พ้นแต่ในทางธรรม เจ้ากรรมนายเวรไม่ได้มาทำร้ายใคร เขามาเพราะยังมีบางอย่างในใจเราที่ยังค้างอยู่ ถ้าชีวิตคุณติดแบบไม่มีเหตุผล ทั้งที่ก็ไม่ได้ทำร้ายใครในวันนี้ ฟังตรงนี้ให้ดี เพราะคำตอบอาจไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจของคุณเอง ผมเคยคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาเล่าว่าชีวิตเขาเหมือนถูกดึงไว้ตลอด ทำงานก็เหมือนมีอะไรขวาง จะเริ่มอะไรใหม่ ใจก็หนัก เหมือนมีแรงบางอย่างดึงไว้ เขาบอกว่าไม่ได้โกรธใคร ไม่ได้เกลียดใคร แต่กลับรู้สึกหงุดหงิดง่าย ใจไม่สงบ นอนหลับไม่สนิทมานาน เขาเริ่มตั้งคำถามว่า หรือเรามีเรื่องค้างกับใครบางคน โดยที่เราไม่รู้ตัว ในทางธรรม เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่วิญญาณที่ลอยมาหลอกหลอน แต่คือแรงของความโกรธ ความค้างคา ความรู้สึกผิด หรือความเจ็บที่ยังไม่ได้รับการยอมรับ ถ้าใจเรายังเก็บมันไว้ แม้ไม่รู้ตัว แรงนั้นจะดึงพลังชีวิตเราไว้เงียบๆ ไม่ใช่เพราะใครมาทำ แต่เพราะใจเรายังไม่ปล่อย การขอขมาเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การก้มหัวเพราะกลัว แต่คือการบอกใจตัวเองว่า เราพร้อมรับผิดชอบต่อสิ่งที่เคยทำ ต่อคำพูด ต่อการกระทำ หรือแม้แต่ต่อความรู้สึกที่เราเคยทำร้ายใครไว้ วันที่คุณกล้าพูดคำว่า ขออโหสิกรรม ด้วยใจที่จริง แรงที่ค้างจะเริ่มคลายทันที โดยไม่ต้องมีพิธีอะไรเลย เจ้ากรรมนายเวรไม่ได้มาทวงแค้น แต่มาทวงความรับผิดชอบของใจที่เรายังไม่เคยรับ ถ้าชีวิตคุณติด ทั้งที่วันนี้ไม่ได้ทำร้ายใคร บางทีแรงที่ดึงคุณไว้อาจเป็นความรู้สึกเก่าที่ยังไม่ได้ปล่อย เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ผี แต่คือแรงของความโกรธ ความเจ็บ หรือความรู้สึกผิดที่ยังค้างอยู่ในใจเรา การขอขมาไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรับผิดชอบต่อสิ่งที่ใจเราเคยทำร้ายใครไว้ วันที่คุณกล้าพูดว่า ขออโหสิกรรมด้วยใจที่จริง แรงที่ค้างจะเริ่มคลายทันที ชีวิตจะไม่เบา ถ้าใจยังแบกเรื่องเก่าที่ควรถูกวางลงมานานแล้ว คืนนี้ถ้าใจคุณยังหนัก ลองหลับตาแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ถ้าเคยทำให้ใครเจ็บ ไม่ว่าด้วยคำพูด การกระทำ หรือความไม่ใส่ใจ ฉันขออโหสิกรรม และขออนุญาตวางมันลง บางทีสิ่งที่คุณต้องปล่อย อาจไม่ใช่ใคร แต่อาจเป็นใจของคุณเอง เพราะจริงแล้ว แม้เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่เราก็เคยทำร้ายคนอื่นมาก่อนทั้งนั้น วันนี้มันถึงเวลาที่ใจเราจะได้กลับมาเบาสบายอีกครั้ง ฟังแล้วได้ข้อคิดอะไร เล่าสู่กันฟังได้นะครับ
มีคนจำนวนมากที่ไม่ได้แพ้เพราะดวง ไม่ได้แพ้เพราะกรรม แต่แพ้เพราะยังลงโทษตัวเองกับเรื่องที่ผ่านไปแล้วซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตเหมือนเดินต่อได้ยาก ทั้งที่ทุกอย่างควรจะดีขึ้นแล้ว ฟังช่วงนี้ให้ดี เพราะคำตอบอาจอยู่ตรงนี้ ผมเคยฟังเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น มีงาน มีรายได้ มีครอบครัว แต่เธอกลับรู้สึกผิดกับตัวเองตลอดเวลา ผิดกับการตัดสินใจบางอย่างในอดีต ผิดกับคำพูดบางคำที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ ภายนอกเธอดูเข้มแข็ง แต่ข้างในเธอไม่เคยให้อภัยตัวเองเลย และนั่นทำให้ชีวิตเธอไม่เคยรู้สึกเบา แม้จะไม่มีใครมาทำร้ายเธอแล้วก็ตาม ในทางธรรม ไม่มีกรรมใดลงโทษเราได้ตลอดชีวิต นอกจากใจของเราเอง เมื่อเรายังย้ำเตือนตัวเองว่า เราเคยพลาด เราเคยผิด เราไม่ดีพอ ใจจะสร้างเรือนจำเงียบขังตัวเราไว้กับอดีต ไม่ต้องมีใครกล่าวโทษ เราโทษตัวเองก็พอแล้ว และนั่นแหละ คือเหตุผลที่บุญใหม่เข้ามาได้ยาก เพราะใจยังไม่ยอมเปิดประตู การให้อภัยตัวเอง ไม่ใช่การลืมความผิด แต่คือการยอมรับว่า วันนั้นเราทำดีที่สุดแล้วในระดับสติของวันนั้น วันที่คุณกล้าพูดกับตัวเองว่า ฉันผิดพลาด แต่ฉันไม่ใช่ความผิดพลาด แรงกดในใจจะเริ่มคลายลง ไม่ใช่เพราะอดีตเปลี่ยน แต่เพราะใจคุณไม่ทำร้ายตัวเองต่อไปแล้ว อุปสรรคที่หนักที่สุดในชีวิต ไม่ใช่กรรมเก่า แต่คือใจที่ยังไม่ยอมให้อภัยตัวเอง ไม่มีใครลงโทษคุณได้นานเท่า ใจของคุณเอง ถ้าคุณยังโทษตัวเองไม่หยุด เรือนจำที่เงียบที่สุดไม่ใช่ที่ไหน แต่คือใจที่ขังตัวเองไว้กับอดีต การให้อภัยตัวเอง ไม่ใช่การลืมความผิด แต่คือการยอมรับว่า วันนั้นเราทำดีที่สุดแล้ว วันที่คุณหยุดทำร้ายตัวเอง บุญใหม่ถึงจะเริ่มเดินเข้ามาได้ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อจะมีชีวิตที่เบา คุณแค่ต้องหยุดโทษตัวเองซ้ำๆ คืนนี้ ถ้าคุณยังคิดถึงเรื่องเก่า ที่ทำให้ใจคุณหนัก ลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนั้นฉันอาจพลาด แต่วันนี้ฉันกำลังเรียนรู้ แค่ประโยคนี้อาจไม่เปลี่ยนอดีต แต่จะเปลี่ยนวิธีที่ใจคุณเดินต่อไปจากวันนี้
มีคนจำนวนมากที่ไม่ได้เหนื่อยเพราะชีวิตตัวเอง แต่เหนื่อยเพราะใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นสบายใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าทำดีแค่ไหนก็ไม่พอ พยายามเท่าไหร่ก็ยังผิด ฟังช่วงนี้ให้ดี เพราะความเหนื่อยของคุณอาจไม่ได้เกิดจากความล้มเหลว แต่อาจเกิดจากการแบกมากเกินไป ผมเคยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนเก่ง รับผิดชอบ และไม่อยากให้ใครผิดหวัง ในบ้านเธอพยายามเป็นลูกที่ดี ในที่ทำงาน เธอพยายามเป็นคนที่พึ่งได้ กับทุกคนเธอพยายามไม่เป็นปัญหา แต่สิ่งที่ไม่มีใครเห็นคือ เธอไม่เคยถามตัวเองเลยว่า เธอไหวไหม จนวันหนึ่งร่างกายเธอเริ่มเตือน ใจเริ่มล้า และชีวิตเริ่มรู้สึกว่างเปล่า ทั้งที่ดูเหมือนเธอทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว ในทางธรรมไม่มีใครสามารถแบกกรรมของใครได้ หน้าที่ของเราคือทำส่วนของเราให้ดีที่สุด ไม่ใช่ทำชีวิตคนอื่นให้สมบูรณ์ เมื่อเราพยายามรับผิดชอบในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ใจจะเหนื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ เพราะลึกๆแล้วเรากำลังฝืนกฎธรรมชาติของชีวิตแต่ละคน วันที่คุณเริ่มปล่อยความคาดหวังของคนอื่น คุณไม่ได้กลายเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่คุณกำลังกลับมารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง และทันทีที่คุณหยุดแบก พลังที่เคยหายไปจะค่อยๆกลับมา ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะคุณไม่ใช้พลังไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณอีกแล้ว หลายคนไม่ได้เหนื่อยเพราะชีวิตตัวเอง แต่เหนื่อยเพราะใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นสบายใจ ความคาดหวังของคนอื่นไม่ใช่ภารกิจของชีวิตคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องแบกมันไปจนหมดแรง ทุกคนมีกรรมของตัวเอง หน้าที่ของคุณคือ ดูแลใจตัวเองให้ดี วันที่คุณเริ่มปล่อยความคาดหวังของคนอื่น พลังชีวิตจะค่อยๆกลับมา การพูดว่าไม่ไหว ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความซื่อสัตย์กับใจตัวเอง ชีวิตจะไม่เบา ถ้าคุณยังใช้แรงของตัวเองไปแบกชีวิตคนอื่น คืนนี้ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย ลองถามใจตัวเองเบาๆว่า สิ่งที่ฉันกำลังแบกอยู่ มันเป็นหน้าที่ของฉันจริง ๆ หรือเป็นเพียงความคาดหวังของใครบางคน แค่คุณกล้าปล่อยหนึ่งอย่าง ชีวิตอาจเบาขึ้นมากกว่าที่คุณคิด มีหลายคนรู้สึกว่าชีวิตตัวเองช้ากว่าคนอื่น อายุเท่านี้เขาไปไกลกันหมดแล้ว แต่เรายังย่ำอยู่ที่เดิม ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ ผมอยากให้คุณฟังช่วงนี้ให้ดี เพราะบางทีชีวิตคุณไม่ได้ช้า แต่ใจคุณกำลังเร่งมันมากเกินไป ผมเคยคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนขยัน ไม่เกี่ยงงาน ไม่เคยหยุดพัฒนา แต่ไม่ว่าเขาจะเร่งแค่ไหน ชีวิตก็เหมือนยังไม่ไปถึงจุดที่หวัง เขาเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน เริ่มโทษตัวเองว่าทำไมเราช้ากว่าคนอื่น จนวันหนึ่ง เขาเหนื่อยมาก เหนื่อยจนไม่อยากวิ่งต่อ ทั้งที่จริงๆ เขาไม่ได้แพ้ เขาแค่ใช้แรงผิดจังหวะ ในทางธรรมไม่มีชีวิตใดเติบโตพร้อมกันทุกอย่าง บางคนได้งานก่อน แต่ใจยังไม่พร้อม บางคนมีเงินก่อน แต่ชีวิตยังไม่มั่นคง สิ่งที่เรามองว่าช้า อาจเป็นช่วงที่ชีวิตกำลังจัดสมดุลให้เราอยู่ ถ้าใจเราเร่งสวนทางกับจังหวะชีวิต สิ่งที่ได้มามักอยู่กับเราไม่นาน วันที่คุณเริ่มวางใจว่าชีวิตมีเวลาของมัน คุณจะหยุดแข่ง หยุดเร่ง และหยุดกดดันตัวเอง ไม่ใช่เพราะคุณยอมแพ้ แต่เพราะคุณเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่เหมาะกับคุณจะมาถูกเวลาเสมอ และเมื่อใจไม่เร่ง ชีวิตจะเริ่มไหลอย่างที่ไม่ต้องฝืน ชีวิตไม่ได้ช้า แต่ใจเราเร่งมันมากเกินไป การเปรียบเทียบทำให้เราคิดว่าเราช้า ทั้งที่จริงๆ เราแค่เดินคนละจังหวะ ทุกชีวิตมีเวลาของตัวเอง สิ่งที่มาก่อนเวลามักอยู่กับเราไม่นาน ช่วงที่ดูเหมือนนิ่ง อาจเป็นช่วงที่ชีวิตกำลังจัดสมดุลให้เราอยู่ ถ้าใจคุณเร่ง ชีวิตจะตึง แต่ถ้าใจคุณวาง ชีวิตจะไหล มีสัญญาณบางอย่างที่มักเกิดขึ้นก่อนดวงจะเปลี่ยน ไม่ใช่สัญญาณฟ้าผ่า ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่เป็นสัญญาณเงียบๆที่ถ้าไม่สังเกต เราจะคิดว่ามันคือช่วงแย่ของชีวิต ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่หลายอย่างเปลี่ยนไปพร้อมกัน ฟังช่วงนี้ให้ดี เพราะคุณอาจกำลังยืนอยู่หน้าประตูของชีวิตบทใหม่ ผมเคยคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง ก่อนที่ชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปมาก เขาเล่าว่า ช่วงนั้นเขาไม่ได้โชคดีขึ้น แต่กลับรู้สึกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่เคยอยากเริ่มไม่อยาก คนที่เคยทน เริ่มทนไม่ไหว สถานที่บางแห่งเริ่มไม่อยากกลับไป ตอนนั้นเขาคิดว่า หรือเราแย่ลง แต่พอมองย้อนกลับไป เขาถึงเข้าใจว่า ชีวิตกำลังยกระดับเขา โดยการพาเขาออกจากสิ่งเดิมๆ ในทางธรรม ก่อนชีวิตจะยกระดับ ใจเราจะไม่สนุกกับสิ่งเดิมๆอีกต่อไป ความคิดบางอย่างจะไม่สนุกเหมือนเดิม ความสัมพันธ์บางแบบจะเริ่มอึดอัด นิสัยบางอย่างจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่เราแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณเรื่องมาก แต่เพราะระดับของใจมันไม่เท่าเดิมแล้ว เมื่อคุณเริ่มฟังสัญญาณเหล่านี้ แทนที่จะฝืนอยู่กับของเดิม ชีวิตจะค่อยๆเปิดทาง ให้สิ่งที่เหมาะกับระดับใหม่ของคุณเข้ามาแทนที่ หลายคนพลาดช่วงนี้ เพราะคิดว่าตัวเองกำลังเสียอะไรไป ทั้งที่จริง ชีวิตกำลังคัดของเพื่อให้คุณเดินได้ไกลขึ้น ก่อนดวงจะเปลี่ยน ชีวิตมักไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่แย่ลง แต่กำลังเปลี่ยนระดับ สิ่งที่เคยทนได้ เริ่มทนไม่ได้ ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะใจคุณไม่อยู่ระดับเดิมแล้ว ก่อนชีวิตจะยกระดับ ใจเราจะไม่สนุกกับสิ่งเดิมๆอีกต่อไป ความอึดอัดอาจไม่ใช่สัญญาณร้าย แต่มันคือสัญญาณว่าคุณไม่ควรอยู่ตรงนี้ต่อแล้ว ชีวิตมักพาเราออกจากของเก่า ก่อนจะพาเราไปเจอของใหม่ที่เหมาะกับระดับของเรา ถ้าหลายอย่างในชีวิตกำลังเปลี่ยนพร้อมกัน อย่าเพิ่งกลัว บางทีดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนจริงๆ คืนนี้ ถ้าคุณกำลังสับสนกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งรีบหาคำตอบ แค่สังเกตใจตัวเองให้ดี เพราะบางที สัญญาณที่คุณกำลังเห็น อาจไม่ใช่สัญญาณเตือน แต่เป็นสัญญาณว่า ชีวิตกำลังยกระดับคุณอยู่เงียบๆ
ถ้าคุณฟังคลิปนี้มาถึงตรงนี้ ผมอยากบอกคุณอย่างหนึ่งก่อน คุณไม่ใช่คนแพ้ คุณไม่ใช่คนที่ชีวิตพัง และคุณไม่ใช่คนที่ดวงไม่ดี คุณคือคนที่กำลังเดินผ่านช่วงสำคัญของชีวิตช่วงหนึ่ง และคุณยังยืนอยู่ตรงนี้ได้ นั่นแปลว่า คุณแข็งแรงกว่าที่คุณคิดมาก ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราพูดถึงหลายเรื่อง ด่านชีวิต บุญเก่า กรรม พ่อแม่ การขอขมา การให้อภัยตัวเอง การปล่อยวาง การยอมรับจังหวะชีวิต และสัญญาณก่อนดวงเปลี่ยน ถ้าคุณลองมองย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่า ชีวิตไม่ได้พาคุณมาถึงตรงนี้โดยบังเอิญ ทุกด่าน ทุกความเหนื่อย ทุกน้ำหนักในใจ มันกำลังคัดคุณให้เหลือแต่สิ่งที่จำเป็นกับชีวิตบทใหม่ของคุณ ในทางธรรม บุญไม่ได้ทำงานเสียงดัง บุญไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่ประกาศ แต่บุญจะค่อยๆจัดคน จัดเหตุการณ์ จัดจังหวะ ให้ชีวิตเราไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่ หลายคนคิดว่าชีวิตต้องเปลี่ยนแบบทันทีถึงจะเรียกว่าดีขึ้น แต่ความจริงคือ ชีวิตที่เปลี่ยนอย่างมั่นคง มักเปลี่ยนแบบเงียบๆ โดยที่ใจเราค่อยๆเบาลงก่อน ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ ไม่เป็นไร แค่คุณไม่ฝืน ไม่โกหกใจ และไม่ทำร้ายตัวเอง ชีวิตจะเริ่มนำทางคุณเองทีละก้าว ตามจังหวะที่เหมาะกับคุณที่สุด การเริ่มใหม่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ บางครั้งแค่การยอมรับว่า วันนี้เราเหนื่อยก็เพียงพอแล้ว ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณไม่ใช่คนแพ้ คุณคือคนที่ยังไม่ยอมแพ้ ชีวิตไม่ได้พัง มันกำลังคัดคุณให้เหลือแต่สิ่งที่จำเป็นกับชีวิตบทใหม่ของคุณ บุญไม่ได้ทำงานเสียงดัง แต่ทำงานแม่นและไม่เคยพาคุณผิดทาง ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองก็เพียงพอแล้ว ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ไม่เป็นไร แค่ไม่ฝืน ชีวิตจะนำทางคุณเอง คุณไม่ต้องรีบดีขึ้น แค่ไม่เลิกกับตัวเอง ชีวิตก็ยังไปต่อได้เสมอ ก่อนคลิปนี้จะจบ ผมอยากขออวยพรให้คุณ ขอให้ด่านที่คุณกำลังเจอ เบาลงในแบบของมัน ขอให้ใจคุณอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ขอให้บุญเก่าที่คุณเคยทำค่อยๆเปิดทางให้ชีวิตคุณไปอยู่ในที่ที่เหมาะกับคุณจริงๆ และถ้าวันไหนคุณเหนื่อย กลับมาฟังคลิปนี้ได้เสมอ เพราะการพักไม่ใช่การถอย แต่มันคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง